สวัสดีครับผมแจ็คธนพลนะครับวันนี้มาบุกบ้านของพระอาจารย์นะอาจารย์ต้อมเสรีนะครับ วันนี้เราจะมาทดลอง Increase Magic Hair ครับ มาฉีดให้ดูเลยจัดๆเลยว่าปิดผมบางแบบเนียบๆมันเป็นยังไงอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามมาเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะ
ว่าไงกันดี
ขออนุญาตยืมหัว
โอ้โห
ฉีด
อ๋อ
ทดลอง Increase หน่อยอาจารย์ว่ามันปิดผมบางได้จริงไหมเนียนขนาดไหน
อิน อินคลิ อินคลิปเมจิกแฮร์
นี่มันเป็น ใช่ครับมันเป็นเซรั่มนะฮะ
อ่า
มันเป็นเซรั่มบำรุงผมด้วยแล้วก็ปิดผมบาง
โอ
ผมขาวด้วย
้ โอ้
อ่ะ
อ่ะ
มาดูก่อนฉีดเป็นไง
มาดู เออ
นี่ เอาเลยขออนุญาตพระอาจารย์นะฮะ
เอาเลยครับ ตามสบาย
สุดยอด
ครับ
อันนี้พิสูจน์ให้เห็นจัดๆนี่ Increase Magic Hair ครับเนียนอย่างนี้ครับผมปิดผมบางได้เนียนสุดยอด
ผมใช้อยู่นะครับผมเสรีรุ่งสว่างนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่า Increase Magic Hair อันนี้เป็นซีรั่มนะครับแล้วก็ บำรุงเส้นผมปิด หนังศีรษะด้วยนะครับแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะมันยังทำให้ผมขึ้นได้อีกนะครับแล้วเดินทางไปไหนไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ติดหมอนถ้านอนไปแล้วไม่ติดหมอนนะครับผมนอนอยู่นะครับก็ไม่ติดหมอนนะครับก็ใช้เป็นประจำนะฮะถ้าใช้เป็นประจำแล้วมันจะดีรับรองได้เลยว่าท่านไม่ผิดหวัง Increase Magic Hair จำให้แม่นนะครับมีขายที่ไหน
ครับ ดูได้เลยครับตามเพจแล้วก็ สื่อโซเชียลทั่วไป
คือเราจะลง YouTube ให้เห็นด้วยนะครับแล้วก็ตามเพจของแจ็คธนพลนะครับเบนซ์เสรีรุ่งสว่างนะครับใช้ดีครับ